ชื่ออาจารย์ดาว สงวนรังศิริกุล ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ภาควิชาคณิตศาสตร์ สาขาสถิติของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนที่อาจารย์ดาวจะมาทำงานที่มจธ.เนี่ยเคยมีประสบการณ์ของการเป็นคุณครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมาก่อนนะคะ ทำการสอนนักเรียนในระดับประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการสอนวิชาคณิตศาสตร์บ้าง สุขศึกษาบ้าง บางทีก็สังคมศึกษาบ้าง ซึ่งอยู่กับเด็กๆก็สนุกดีนะคะ แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ ไม่สานฝันของอาจารย์ดาวนะคะ ซึ่งหลังจากที่ไปเรียนต่อและก็จบปริญญาโทจาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์ดาวตั้งใจที่อยากจะส่งต่อความรู้ที่มี ความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดมาเนี่ยให้ตรงจุดกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่เขาจะได้เอาไป ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่พัฒนาประเทศได้ ก็เลยตัดสินใจมาสอบเข้าทำงานที่มจธ.แห่งนี้นะคะ และก็เป็นความโชคดีของอาจารย์ดาวที่ทางมจธ.ให้โอกาสให้ได้เข้ามาร่วมทำงานเพื่อสานฝันต่อตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ฝันอาจารย์ดาวเป็นจริงสองอย่างแล้วค่ะ ฝันอันแรกอย่างแรกเลย ได้ทำงานตามที่ตั้งใจไว้ อันที่สอง ตั้งแต่อาจารย์ดาวเรียนจบมาทำงานใหม่ๆ เคยตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ว่า ถ้าพออายุมากขึ้นมา ก็อยากจะเป็นคนแก่ที่มีฐานะที่ร่ำรวย เพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แต่ความฝันอันนี้สำเร็จไปแค่ครึ่งเดียวค่ะ ก็คือตอนนี้ได้แก่สมใจ นะคะ แต่ ไอ้ความร่ำรวยนี่ ยังไม่มีวี่แววเลยค่ะ เมื่อได้รับโอกาสให้เข้ามาทำงานนะคะ ก็ตั้งปณิธานไว้ นะคะว่า อาจจะทำงานให้เต็มที่สมกับที่มจธ.ไว้ใจ แล้วก็ให้โอกาสอาจารย์ดาวมาสานฝันต่อนะคะ ก็เลยมีหลักการทำงานไว้ว่าจะตั้งใจทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มประสิทธิภาพ ตามศักยภาพที่มีอยู่ นะคะ แล้วควบคู่ไปกับความมีเมตตา พร้อมที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่น ให้เต็มที่ตามความสามารถที่มีอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ความประทับใจของมจธ.ที่อยู่ในความทรงจำของอาจารย์ดาวเนี่ย เมื่อมีตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยนะคะ อาจารย์ดาวได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จากทุกคนทุกระดับในหน่วยงานนะคะ ทุกคนเป็นกันเอง สังคมการทำงานในหน่วยงานของอาจารย์ดาว อยู่กันแบบครอบครัว มีความสัมพันธ์ ฉันพี่น้องระหว่างเพื่อนร่วมงาน ทำให้อาจารย์ดาวเนี่ย มีความสบายใจ มีความสุขกับการทำงานตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้เลยนะคะ พอถึงตรงนี้ได้ยินแบบนี้อยากมาอยู่ภาควิชาคณิตศาสตร์หรือยังคะ ปัจจุบันหัวหน้าภาควิชาคณิตศาสตร์ เป็นคนที่ใจดี friendly มากๆเลยค่ะ เพราะว่าแกยึดมั่นคำว่าถ้าคนสำราญงานก็สำเร็จค่ะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ดาวอยากจะขอขอบคุณ ทุกองค์ประกอบของการเป็นมจธ.ที่ทำให้อาจารย์ดาวได้รับโอกาสมาสานฝัน นะคะ และจะอยากขอบคุณอาจารย์อาวุโสทุกท่าน ที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับอาจารย์ดาว ทั้งในเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิต ตั้งแต่อาจารย์ดาวเริ่มเข้ามาทำงานใหม่ๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับอาจารย์ดาวนะคะ และอยากขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความช่วยเหลืออาจารย์ดาวในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทำให้อาจารย์ดาวหัวจะปวดมากนะคะ จนทำให้อาจารย์ดาวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานา มาจนกระทั่งยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ และอยากจะใช้โอกาสนี้กล่าวคำขอโทษกับทุกๆคน ถ้าระยะเวลาที่ผ่านมา อาจารย์ดาว อาจจะเผลอ เอาแต่ใจตัวเอง จนกระทั่งกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่ารักบ้างในบางเวลา โปรดให้อภัยนะคะ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ตรงตรงนี้ของอาจารย์ดาว อาจารย์ดาวเลยอยากจะฝากกับพี่ๆน้องๆในมจธ.ของอาจารย์ดาวว่า เมื่อเราทำงานมาถึงวัย ที่เรียกว่าวัยสว ที่ไม่ได้ย่อมาจากสวยทุกวันนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่จะต้องเพิ่มเข้าไปให้มากๆ ก็คือการเป็นผู้ให้ ความมีเมตตา และก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองเนี่ยทันกับโลกปัจจุบัน ซึ่งเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่น สิ่งที่ต้องลดลงก็คือ ความเป็นผู้รับ และ การเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เพราะเมื่อเราสูงวัยขึ้นมา ยิ่งสูงวัยเท่าไหร่ ความอยากได้ผนวกกับความเอาแต่ใจของเรา ความเกรงใจจากน้องๆ ประสบการณ์ต่างๆ หลากหลาย ที่ผ่านการทำงานมายาวนาน ที่เปรียบเสมือนให้เราเป็นเพชรเม็ดงามในองค์กร ไม่ได้มีคุณค่านะคะ เหลี่ยมมันเยอะมากนะคะ มันจะทำให้เราได้ทุกสิ่งที่เราปรารถนา อยากได้อะไรจะได้ทั้งหมด ยกเว้นความรัก ความเคารพ ความศรัทธาจากคนรอบข้าง นะคะ เพราะฉะนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันดีต่อใจ ใครอยากเป็นที่รัก ไม่ต้องรอให้สูงวัย ให้เพิ่มและลดในสิ่งที่อาจารย์ดาวฝากไว้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำงานมาจนรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หมดแรง เดินต่อไปไม่ไหว อาจารย์ดาวจะไม่บอกไว้ว่าให้สู้ๆ อดทนนะคะ แต่อาจารย์ดาวอยากจะให้รู้ไว้นะคะว่าในโลกนี้ยังมีมอเตอร์ไซค์ และก็จักรยานอยู่นะคะ หามันให้เจอ รอบๆตัวเรา มีพลังบวก หามันให้เจอแล้วนำมาใช้ ไปต่อไหวแน่นอนค่ะ